เมื่อวานนี้ครับมีเหตุการณ์ที่น่าสนใจเกิดขึ้นนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เรามักจะไม่ค่อยเห็นกันมาก่อน
ค่ะ
นะฮะเรื่องของภาคเอกชนเนี่ยเขารวมตัวกันนะครับ นัดกันรวมตัวกันเพื่อแสดงพลังแล้วก็ ผนึกกำลังต้านคอร์รัปชัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ บอกว่าสถานการณ์ณวันนี้เนี่ยมันแย่ลงแย่ลง การทุจริตคอร์รัปชันมันมากขึ้นมากขึ้น เอกชนจำเป็นต้องรวมตัวกันอย่างจริงจัง เพื่อที่จะผนึกกำลังต่อต้านการทุจริตและคอร์รัปชันครับ อะไรคือฟางเส้นสุดท้าย ที่ทำให้เอกชนต้องรวมตัวกันอย่างจริงจัง แบบนี้และการแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันณวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง สถานการณ์แย่ลงตามที่เขาพูดกันหรือไม่นะครับ พูดคุยในประเด็นนี้ครับกับดรมานะนิมิตมงคล ประธานองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยครับ ตอนนี้ท่านอาจารย์อยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณทรงพลคุณสันคุณสรรพรและท่านผู้ฟังครับ
ค่ะอาจารย์คะเอ่อไม่ทราบว่าปัจจุบันค่ะสถานการณ์ในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ต้องต้องเรียนว่าแย่แย่มากนะครับเหมือนกับที่เราคนไทยทุกคนเนี่ยเห็นจากสื่อ ทางทีวีหนังสือพิมพ์หรือว่าโซเชียลทางโซเชียลนะครับแต่สิ่งที่มันแย่เนี่ยเหมือนกับว่าเราเรารู้กันมานานนะครับมันไม่มีการแก้ไขแต่ในภาคธุรกิจนะครับสิ่งที่เขาเจอเขาจะพูดกันว่าวันนี้มันวิกฤตเกินที่จะทนได้แล้วเพราะมันไม่มีสัญญาณบวกเลย และอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า วันนี้เศรษฐกิจของไทยอ่ะมันเติบโตน้อยมากขยายตัวน้อยมากอยู่ที่ประมาณไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ครับ
ขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนเนี่ยเขา สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ เขาไปไกลครับถ้าเป็นอย่างนี้ประเทศไทยมีแต่เจ๊งกับเจ๊งครับ
อืมครับ
อืมค่ะ
อาจารย์ครับ แล้วเรื่องของเศรษฐกิจไม่โตเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับคอร์รัปชันล่ะครับ มันอาจจะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องของทางการทางธุรกิจก็ได้ แล้วคอร์รัปชันเกี่ยวอะไรฮะทำให้เศรษฐกิจมันแย่ลงยังไงฮะ
มันชัดเจนเลยนะคือถ้ามีการคอร์รัปชันมากๆมันเป็นเรื่องของพวกใครพวกมันเป็นเรื่องของพวกพ้องนะครับมันไม่ได้เติบโตอย่างเสรีมันทำให้ต่างชาติเขาไม่อยากมาลงทุนครับถ้าฉันมาไม่มีพวกหรือวันดีคืนดีนโยบายทางการเมืองเปลี่ยนแปลงไปเขาอาจจะโดนเล่นงานหรือเสียประโยชน์ในการลงทุน
ครับ
นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เขาพูดกันคือมีต้นทุนแฝงเยอะมากในการทำธุรกิจในประเทศไทยเริ่มจากข้าราชการเนี่ยโกงกินเวลามาขอใบอนุญาตต่างๆก่อสร้างจัดสรรเรื่องที่ดินเรื่องทำโรงงานเรื่องเอ่อ พวกใบ ใบอนุญาตพวกอาหารและยาอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ใครจะเป็นโรงงานผลิตอาหารไอ้ไอ้พวกใบออยเนี่ยก็ยังมีปัญหาอยู่เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันเต็มไปด้วยสินบนที่คาดการไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนเลยบอกว่าหลีกเลี่ยงดีกว่าไปลงประเทศอื่นที่ใกล้เคียงกับประเทศไทยดีกว่าจะเห็นนะครับว่านี่จะมีมีแต่เสียกับเสียครับต้นทุนที่มันมันสูงขึ้นทำให้เกิดความไม่แน่นอนในทางการค้าครับอีกอย่างหนึ่งนะ
ครับ
ทุกวันนี้เราก็รู้นะของอ่ะมันแพงแต่มันแพงจนเหตุเพราะการผูกขาดและการจ่ายสินบนครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
อาจารย์ฮะเรามีรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงเรามีปปชเรามีปปทเรามีหน่วยงานอะไรพวกนี้เต็มไปหมดเลยครับไม่ช่วยอะไรเลยเหรอครับ
บางทีบางคนตั้งคำถามนะเรามีเยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ยหน่วยงานพวกนี้
อื
ครับ
ม
เพราะว่าพอกระจายอำนาจแยกกันไปแล้วต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำอ่ะ
ฮะ
มันไม่ได้ไม่ได้สามัคคีกันเลยไม่ได้ร่วมมือกันข้อมูล ในทางคดีข้อมูลเกี่ยวกับคนทำผิดเนี่ยมันก็กระจัดกระจายไม่เอามารวมศูนย์กันทั้งที่สมัยนี้ด้วยเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตนะครับสามารถเชื่อมโยงข้อมูลกันได้แต่ก็ไม่ทำ เวลาประชาชนจะไปร้องเรียนนะครับต่างชาติที่มาเที่ยวหรือมาทำธุรกิจหรือมาอยู่ในเมืองไทยเนี่ยเวลาเขาจะร้องเรียนคำถามแรกก็คือว่าฉันต้องไปร้องเรียนที่ไหน
อืม
อันนี้นักธุรกิจต่างชาติพูดจริงๆต้อง
ค่ะ
ครับ
ไปร้องเรียนที่ไหนเสร็จแล้วตามเรื่องก็ตามยากมากจริงๆครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยเอ่อ เรามีหน่วยงานเยอะแต่เยอะเกินไปหรือไม่ถ้าคุณแยกกันทำงานอยู่อย่างนี้ครับ
ค่ะถ้าแบบนี้แล้วเนี่ยฟังจากที่อาจารย์พูดแล้วเนี่ย
ครับ
เราควรจะยุบรวมไหมคะ หลายๆหน่วยงานที่กระจายกระจัดกระจายออกไปให้เป็นหน่วยงานเดียวเพื่อที่จะเอ่อได้สะดวกมากยิ่งขึ้นต่อการติดต่อสอบถามข้อมูลหรือใดๆต่าง
ครับบางอย่างยุบรวมได้ก็ดีแต่ราชการเนี่ยพอตั้งขึ้นมาแล้วมันยากนะที่จะยุบเพียง
ฮะ
ๆค่ะ
แต่ว่าขอให้พวกท่านเนี่ยทำงานแบบร่วมมือกันนะหรือประสานข้อมูลกันใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์นะครับแต่วันนี้มันไม่ใช่แค่องค์กรที่จะมาปราบปรามคอร์รัปชัน องค์กรอย่างองค์กรอิสระองค์กรในกระบวนการยุติธรรมประชาชนก็เสื่อมศรัทธาครับ
ครับ
แล้วเราเราคนไทยเนี่ยเป็นเรื่องน่าตกใจมากก็คือคำว่าตำรวจองค์กรตำรวจเป็นแก๊งอาชญากรรม
ครับ
จริงหรือไม่โอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องสั่นสั่นสะเทือนมากครับแต่เรา
อืม
ค่ะ
ก็รู้รู้กันนะว่าในอดีตที่ผ่านมาจนถึงทุกวันนี้ยังเต็มไปด้วยการรีดไถในวงการนี้ยังเต็มไปด้วยการซื้อขายตำแหน่งในวงการนี้ครับ
ค่ะ
ครับ
และอาจารย์คะในการรวมตัวของภาคเอกชนอย่างจริงจังในครั้งนี้ค่ะอาจารย์อาจารย์คิดว่าอะไรคือฟางเส้นสุดท้ายคะที่ทำให้มีการผนึกกำลังในครั้งนี้เกิดขึ้น
ประเทศมันจะพัง พังทั้งเศรษฐกิจพังทางการเมืองและก็พังสังคมที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งคนกลับรู้สึกว่าคอร์รัปชันมันเป็นเรื่องธรรมดาเวลาจะมีเลือกตั้งก็เต็มไปด้วยการซื้อขายตำแหน่งใช้อิทธิพลใช้คนของบ้านใหญ่เพราะฉะนั้นตรงนี้มันพังแล้วครับเขาถึงใช้คำว่ากกรไม่ทนก
ครับ
อืม
กรคือชื่อขององค์กรภาคเอกชนที่เขามารวมตัวกันนะครับไม่
ครับ
ค่ะ
ทนครับคงทนต่อไปไม่ได้เป็นเรื่องน่ายินดีมากครับต้องขอบคุณภาคธุรกิจสภาอุตสาหกรรมสมาคมธนาคารสภาหอการค้าไทยนะครับที่ออกมาทำเรื่องนี้เพราะพวกท่าน เป็นทั้งคนจ่ายและคนที่ได้รับความเดือดร้อนจากคอร์รัปชันเพราะฉะนั้นออกมาเป็นผู้นำในการต่อต้านคอร์รัปชันอย่างจริงจังเป็นเรื่องที่ดีมากครับ
ครับ ครับ องค์กรต่างๆ ภาคเอกชนออกมาแล้วครับ สิ่งที่จะทำต่อไปคืออะไรครับ ออกมาแสดงพลังเสร็จหลักฐานที่มีจะเอาไปต่อยอดในการร้องเรียนไหมฮะ หรือว่ามีข้อเสนอกับภาครัฐไหมครับ ว่าจะต้องทำยังไงฮะ
แน่นอนครับครั้งนี้ไม่ได้เอามาพูดกันเฉยๆครับ
ครับ
เขาได้ประกาศแล้วนะว่าจะทำอะไรบ้างมี action plan ออกมานะครับเอาผมยกตัวอย่างอย่างเช่น
ครับ
จะทำการสำรวจและประกาศให้สาธารณชนรู้ว่าสิบสินบน สิบสินบนอันดับต้นๆที่ทำให้ภาคธุรกิจและประชาชนเดือดร้อนน่ะมีอะไรบ้างจริงๆมันมีเป็นร้อยเป็นพันเรื่องนะครับ
ครับ
แต่เขาจะคัดออกมาสิบเรื่องเราจะได้รู้กันจริงๆและจะบอกได้ว่าพฤติกรรมในการรีดไถสินบนพวกใบอนุญาตอนุมัติอะไรต่างๆหรือจะไปติดต่อส่งออกสินค้านำเข้าสินค้าเนี่ย พฤติกรรมมันเป็นยังไงพฤติกรรมรีดไถพฤติกรรมข่มเหงรังแกชาวบ้านนักธุรกิจมันเป็นยังไงอันนี้ตัวอย่างอันที่หนึ่งนะครับ
ครับ
ตัวอย่างอันที่สองครับจะมีการ สร้างเว็บไซต์ขึ้นตัวหนึ่งนะครับเป็นเป็นแอปพลิเคชันนะครับเรียกว่า Corruption Watch
ครับ
ฟ้องโกงทันใจให้ประชาชนให้นักธุรกิจคนไทยและต่างชาตินะครับใครโดนเรียกรับสินบนขอให้ร้องเรียนครับ และการร้องเรียนผ่านระบบ Corruption Watch เนี่ยจะเป็นระบบที่ทุกคนปลอดภัยปกปิดตัวตนครับเมื่อมีการร้องเรียนแล้วปปช.และปปท.รับปากว่าจะใช้อำนาจเข้ามาตรวจสอบคำร้องเรียนเหล่านี้โดยด่วนทันทีนะครับเมื่อมีการร้องเรียนเราจะแก้ปัญหาว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยร้องแล้วเรื่องหายไปสามเดือนแปดเดือนสามปีห้าปี ครั้งนี้เราจะประมวลผลทุกทุกเดือนเพราะเราใช้คอมพิวเตอร์
ครับ
นะให้ประชาชนเห็นเลยว่าเรื่องที่ร้องเรียนในหนึ่งเดือนที่ผ่านมามีเรื่องอะไรบ้างหน่วยงานไหน และผ่านไปแล้วสองเดือน เรื่องเหล่านี้มีความคืบหน้าหรือไม่อะไรจบแล้วอะไรยังคาราคาซังหรืออะไรไม่มีการเคลื่อนไหวเลยเห็นไหมครับอันนี้ทำให้การร้องเรียนของประชาชนมีประสิทธิภาพทุกคนปลอดภัยครับและคนจะสบายใจมากขึ้นก็น่ายินดีนะที่ปปช.และปปท.เนี่ยประกาศตัวว่าจะเข้ามาร่วมดำเนินการในเรื่องนี้ครับ
ครับ ครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
บางเรื่องที่เคยเป็นข่าวใหญ่โตและหายไปจากหน้าข่าว คนในสังคมตั้งข้อสังเกตครับว่าเรื่องเหล่านี้หายไปไหน อาจจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมไปแล้ว และเราก็ต้องรอเวลา เช่นเรื่องตึกสตง เรื่องของนาฬิกาหรูอะไรพวกนี้ไม่แน่ใจว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยยังคงเป็นเรื่องที่ต้องติดตามอะไรกันอีกเพิ่มเติมไหมครับเนี่ย
เป็นเรื่องต้องติดตามครับ มันมันไม่ใช่เรื่องปกติเลยที่ตึกถล่มถนนพังสะพานล่มแล้วมีคนเจ็บคนตายจำนวนมากนะครับแต่ที่น่าเสียใจก็คือว่าทุกครั้งที่มีเกิดเหตุเหตุอย่างนี้เนี่ย
ครับ ฮะ
ทางราชการจะไม่อธิบายว่ามันเกิดเพราะอะไรไอ้เกิดหลุมยุบขนาดใหญ่ที่หน้าโรงพยาบาลวชิระ
ฮะ เออ
วันนี้ยังไม่ยอมบอกเลยว่ามันถล่มมันยุบไปเพราะอะไรโชคดีจุดนั้นไม่มีคนตาย
ค่ะ
ครับ
ถ้าคุณไม่แถลงว่ามันเกิดปัญหาเพราะอะไรนะครับมีคนตายมันแปลว่าการแก้ไขปัญหาในวันข้างหน้าของประเทศไทยมันจะไม่เกิดขึ้นทุกอย่างยังคงหมกเม็ดปกปิดอย่างนี้ต่อไปต้องเรียนท่านผู้ท่านผู้ผู้ฟังทุกท่านนะครับและขอขอบคุณทางรายการคุณทรงพลคุณสันพรนะครับที่พูดเรื่องนี้ย้ำขึ้นมาขอให้ประชาชนช่วยกันติดตามและทวงถามครับอย่าปล่อยให้มันเงียบเรื่องใหญ่โตขนาดนี้จะเงียบกันได้ยังไงครับ
อืม
ค่ะ
ครับแต่มันเงียบจริงๆนะครับหายไปแล้วนะฮะสตงไม่มีใครพูดถึงมาเป็นเดือนแล้วอาจารย์
เออ เงียบมาก ค่ะ
ตกลง
ถูกต้องครับ
ฮะ
เพราะเรื่องพวกนี้มันมีคนใหญ่ตำแหน่งใหญ่คนเอ่อคนใหญ่คนโตเนี่ยที่เป็นบิ๊กเนมอ่ะอยู่เบื้องหลังทั้งนั้นครับ
ฮะ โอ้โห
ค่ะ
ใครทุจริตใครโกงหรือใครสะเพร่าหรือใครไม่มีประสิทธิภาพในการทำงานในการบริหารงานแต่มีตำแหน่งใหญ่โตคนพวกนี้จะต้องถูกเปิดเผยออกมาและลงโทษครับ
ครับ
ถ้าไม่ลงโทษคุณต้องมีมาตรการว่าแล้ววันข้างหน้าจะทำยังไงไม่ให้คนที่ไร้ฝีมือหรือขี้โกงเนี่ยขึ้นมามีตำแหน่งใหญ่โตได้ครับ
ครับอาจารย์ครับตอนนี้มีการร้องเรียนตำรวจมากมายพอสมควรทั้งฝั่งบิ๊กโจ๊กทั้งฝั่งคุณอัจฉริยะอาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงฮะ
ค่ะ
เป็นเรื่องดีมากที่เรื่องเหล่านี้ถูกเปิดโปงออกมาครับ
ครับ
เอ่อแล้วคนส่วนใหญ่รวมทั้งผมผมเองเนี่ยเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงครับ ต่อให้มีการโต้แย้งกันยังไงก็แล้วแต่มันจะเป็นเรื่องดีต่อสังคมเราจะได้รู้ว่าเขาทำอะไรลับๆที่ประชาชนไม่รู้ประชาชนไม่เคยได้ยินหลายคนรู้แต่ก็ไม่กล้าพูดดีครับขอให้แฉกันออกมามากๆเพื่อจะได้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะ
อืม ค่ะ
ถ้าไม่พูดเลยมันก็ยังเป็นองค์กรที่ดำมืดกันต่อไปครับ
ค่ะ จาก เอ่อ เหตุการณ์คอร์รัปชันต่างๆ ที่ทั้งเห็นบ้างไม่เห็นบ้างค่ะอาจารย์ แบบนี้แล้วเนี่ยในเรื่องของความท้าทายในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเนี่ยอาจารย์มองว่าอะไรคือความท้าทายในการแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันของบ้านเราค่ะ
คือเราพยายามบอกนะว่าประเทศไทยเนี่ยระบบราชการการเมืองของไทยเนี่ยทำอะไรต้องเปิดเผยบ้างสิทำอะไรต้องโปร่งใสบ้าง
ค่ะ
ครับ
สินะครับแล้วก็พัฒนาระบบให้มันใช้เทคโนโลยีทั่วโลกเขาก็บอกไทยอย่างนี้แต่ไม่คืบหน้าเลยครับเรื่องการเรื่องความโปร่งใสเราไม่คืบหน้าไม่กระดิกกระดิกตัวเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวชี้ขาดปัจจัยสำคัญคือพลังของประชาชนครับ อย่างน้อยๆเริ่มต้นจากการเลือกตั้งในปีหน้าที่จะถึงเนี่ยครับ ต้นปีจะมีการเลือกตั้งอบต.ทั่วประเทศ ถัดไปอีก สองสาม เดือนจะเป็นการเลือกตั้งสสทั่วประเทศเพื่อจัดตั้งรัฐบาล และในช่วงใกล้ๆปลายปีจะมีการเลือกตั้งผู้ว่ากทม
ครับ
เราทุกคนไทยต้องช่วยกันครับ
ค่ะ
พรรคการเมืองไหนไม่มีนโยบายต้านโกงอย่าไปเลือก นักการเมืองคนไหนมีประวัติเลวร้าย เป็นพวกสแกมเมอร์ ทำบ่อนพนันออนไลน์เป็นอาชญากร ที่คอยเป็นทำตัวเป็นเจ้าพ่อกินเปอร์เซ็นต์ในการประมูลงานภาครัฐคนเหล่านี้ครับช่วยกันออกไปกันออกไปอย่าให้เข้ามาอยู่ในการเมืองให้มีอำนาจได้ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ วันนี้ทางรายการนะครับ ขอบคุณท่านอาจารย์มากครับที่มาพูดคุยกันนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ดร.มานะ นิมิตรมงคลประธานองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยครับ
ค่ะ